สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์ชนิดล้อเข็นนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ วิธีการประกอบและใช้งานนะครับ วิธีการประกอบก็คือง่ายมากครับ ตัวนี้คือเราใส่ท่อตัวนี้นะครับทั้งสองด้านเข้าไปนะครับ แล้วก็ขันน็อตนะครับ แล้วก็ ยึดตัวตะกบนะครับ ตัวที่ทับดินนี้นะครับ แล้วก็ยึดสปริง ตัวนี้เราสามารถจะขันน็อตแล้วก็จะใส่ พวกทรายหรือพวกหินที่ทำให้น้ำหนักถ่วงลงไปได้นะครับ ตัวนี้ที่โรงงานจะเซตมาให้ทั้งหมด 8 ฟันนะครับ ด้วยระยะ 25 เซน เอ้ย 20 เซนนะครับ โดยจะมีระยะต่างๆตามนี้นะครับ ก็คือ 6 ฟันอยู่ที่ 26 เซนนะครับ 7 ฟันอยู่ที่ 23 เซน 8 ฟันตามที่เซตมาเนี่ยนะครับ ระยะต่อหลุม 20 เซนนะครับ 9 ฟันระยะ 18 เซนนะครับ 10 ฟันระยะ 16 เซนนะครับ แล้วก็ 12 ฟันระยะ 14 เซนนะครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการปรับแต่งต่างๆนะครับ ต่อไปมาถึงการปรับเปลี่ยนระยะหลุมนะครับ ต่อ 1 หลุมว่าเราจะปลูกที่กี่เซนนะครับ เริ่มแรกนะครับทำให้ทำการถอดน็อตตัวนี้ก่อนนะครับ จะมีน็อตอยู่แค่ 1 ตัวตรงนี้นะครับ เพื่อง่ายต่อการ ปรับเปลี่ยนอะไรนะครับ ผมถอดออกแล้วก็จะมีลูกปืนอยู่ 1 ลูกนะครับ ตรงนี้ ครับ แล้วก็ ขั้นตอนที่2นะครับ เรามามองหาน็อตมันจะมีน็อตล็อกอยู่ทั้งหมด4ตัวนะครับ นี่นะครับผมเจอแล้วน็อตล็อกทั้งหมดนะครับ อยู่ทางด้านนี้นะครับ 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็ผมจะทำการ แกะแค่ 2 ตัวนะครับ เอาด้านนี้ง่ายกว่านะครับ แกะแค่2ตัวเพื่อทำการเปลี่ยน ผมจะเริ่มตั้งแต่ 12 ฟันนะครับ แต่ว่า ถามว่าทำไมผมถึงเริ่มที่ 12 ฟัน เอางี้ดีกว่าครับ มันง่ายๆเลยนะครับ ก็คือว่า 12 ฟันเนี่ยไม่ต้องใส่ตัวขั้นกลางนะครับ ผมเรียกมันว่าตัวขั้นกลางตัวพลาสติกอะไหล่ทั้งหมดนะครับ ก็คือ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำฟังคือ สังเกตง่ายครับ ด้านนี้จะมีตัวหนังสือเขียนว่าด้าน A ด้านนี้จะมีตัวหนังสือเขียนว่าด้าน B นะครับ เราใส่ ตัวเพจทั้งหมด จะบอกไว้ว่าด้าน A หรือด้าน B นะครับ จะถอดขึ้นมาก่อนนะครับ นี่นะครับ 12 ฟันก็คือไม่ต้องใส่ตัวกั้นอะไรเลยนะครับ ก็คือ ด้านนี้ ด้าน B 12 ฟันคือไม่ต้องใส่ตัวกั้นก็คือ ตรงนี้จะมีสังเกตนะครับ จะมีช่องให้ใส่ลงไปนะครับ เราก็ใส่ลงไป 12 ฟันคือฟันติดกันหมดนะครับ แล้วถ้าถามว่า10 ฟันล่ะ เริ่ม 12 แล้วต่อไปก็ 10 นะครับ 10 ฟัน เราก็มาดูอะไรนี้นะครับ มันก็จะเขียนไว้ว่า 10 ฟันครับ 10 ฟันทำยังไงนะครับ 10 ฟันเราก็คือถอดอะไรออกแล้วก็ ด้าน B คือด้านนี้ใส่ด้าน B ลงไปครับ ใส่ฟันลงไปครับ ด้าน B เหมือนเดิมครับ ถ้าเราใส่อย่างนี้ครบทุกอันนะครับ รวมทั้งถอดตัวนี้ด้วยก็จะเป็น 10 ฟันนะครับ แล้ว 9 ฟันล่ะ 9 ฟันก็ถอดตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ถอดตัวนี้ นี่ครับเลข 9 แล้วก็มาใส่ ด้าน B ด้านนี้ นี่นะครับด้าน B ครับอันนี้ก็จะเป็น 9 ฟันครับถ้าเราใส่ครบทุกอันเราถอดออกหมดแล้วก็ใส่ครบก็จะเป็น 9 ฟัน 8 ฟันก็ตามที่เห็นนะครับ 8 ฟัน 7 ฟัน ทุกอันจะมีตัวเลขเขียนไว้ครับอันนี้คือ 7 ฟัน 8 ฟันนะครับ 6 ฟัน 6 ฟันตัวนี้จะไม่มีตัวเลขเขียนนะครับก็คือใส่สลับกันนะครับ 6 ฟัน มีตัวเดียวที่ไม่เขียนตัวเลขนะครับ ด้าน B คือด้านนี้นะครับ 6 ฟัน ถ้าเราใส่ถูกต้องหมดก็จะได้ระยะที่ 6 ฟันนะครับ รวมทั้ง นะครับ เมื่อขั้นตอนสุดท้ายนะครับ 6 ฟันเราก็มาเปลี่ยนเสร็จแล้วเราก็มาขันน็อตล็อก 2 ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับเราก็จะได้ระยะที่ 6 ฟันนะครับทั้งหมด นี้นะครับ 6 ฟันอย่าลืมนะครับเครื่องหยอดตัวนี้หยอดได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดข้าวถั่วลิสงถั่วเหลืองถั่วเขียวหรือพืชทุกอย่างนะครับที่ใช้ในการเข็นแล้วก็สุดท้ายในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูในการเข็น เครื่องหยอดล้อเข็นตัวนี้นะครับ แต่ตัวนั้นจะเป็นตัวเก่านะครับแต่ว่าใช้งานเหมือนกันทุกอย่างนะครับเพียงแต่ว่าตัวนี้จะปรับแต่งง่ายกว่าวัสดุแข็งแรงกว่าแล้วก็สปริงตัวนี้ปรับเปลี่ยนใหม่ครับทำให้ไม่หักง่ายนะครับแล้วก็วัสดุทุกอย่าง แข็งแรงขึ้นครับแล้วก็อย่าลืมครับซื้อกับผมที่นี่มีอะไรทุกชิ้นครับไม่ต้องห่วงซื้อไปแล้วเสียใช้ไม่ได้ สั่งอะไรได้ที่ผมครับส่งไปรษณีย์ทุกอย่างครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับเดี๋ยวรับชมการใช้งานท้ายวิดีโอครับ เห็นช้าๆอีก